สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift วันนี้เราจะพาไปพบกับรถอเนกประสงค์ SUV ที่ถือเป็นไอคอนของความแข็งแกร่งและความหรูหรามาอย่างยาวนาน นั่นคือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2026 ที่เปิดตัวมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม Mitsubishi Pajero Sport 2026 ได้รับการปรับโฉมภายนอกให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนและภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดที่ผสมผสานทั้งความหรูหราและความสปอร์ตอย่างลงตัว ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ใหม่ที่สว่างคมชัดพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน DRL กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมิติที่โดดเด่นและเพิ่มความแข็งแรง เส้นสายด้านข้างตัวรถคมชัดและทรงพลัง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลายใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตบึกบึน ด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย LED ดีไซน์ทันสมัยและโดดเด่นฝากระโปรงท้ายเปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ภายในห้องโดยสาร Pajero Sport 2026 ถูกยกระดับให้หรูหราและทันสมัยขึ้น เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกตำแหน่งนั่งสบายตลอดการเดินทาง แผงคอนโซลใหม่ใช้วัสดุคุณภาพสูง หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียม ระบบปรับอากาศแยกโซน 3 ตอนช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างลงตัวสำหรับทุกที่นั่ง พื้นที่ภายในกว้างขวางและปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล Mitsubishi Pajero Sport 2026 ยังเน้นสมรรถนะที่โดดเด่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้ราบรื่นและตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi สามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือเส้นทางทุรกันดาร ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Pajero Sport 2026 มาพร้อมชุดระบบ Mitsubishi Intelligent Safety ที่พัฒนาขึ้นใหม่ครอบคลุมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยออกตัวบนทางชันรวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ช่วงล่างของ Pajero Sport 2026 ได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นและมั่นคงกว่าเดิม แม้จะบรรทุกหนักหรือขับขี่บนเส้นทางออฟโรด ก็ยังมอบความมั่นใจและความสบายในการควบคุม พวงมาลัยถูกเซตมาให้ตอบสนองแม่นยำและควบคุมได้ง่ายขึ้น ระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีขึ้นมาก ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างเงียบสงบและผ่อนคลาย อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสมัยใหม่ Pajero Sport 2026 มาพร้อมระบบ Mitsubishi Connect ที่สามารถเชื่อมต่อรถเข้ากับสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ ทำให้ตรวจสอบข้อมูลสำคัญเช่นระดับน้ำมันระยะทางการขับขี่การแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและการติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความสะดวกและความอุ่นใจในทุกการเดินทาง เมื่อรวมทุกองค์ประกอบแล้ว Mitsubishi Pajero Sport 2026 ถือเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่หรูหราและดุดัน สมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความปลอดภัยที่เหนือชั้นเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางผจญภัยใกล้ๆกับครอบครัว นี่คือรีวิว Mitsubishi Pajero Sport 2026 รถอเนกประสงค์ที่พร้อมยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ SUV หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Driving Drift ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนครับ